มาดูวิธีการตั้งทุ่นบาลานซ์กันครับแต่วันนี้เรามาดูวิธีการตั้งตกแบบบาลานซ์แตะกันครับโดยหลักการประสงค์ที่จะให้เหยื่อกับตะขอเบ็ดนะครับวางแตะอยู่บนพื้นแล้วให้ตัวตะกั่วเนี่ยนะครับมันลอยอยู่กลางน้ำครับนิยมที่สุดแล้วนะครับสำหรับงานปลานิลมันสื่อสารนะครับให้อาการทุ่นออกไวมากอาการทุ่นจะเป็นการตกลงชัดๆแบบจุ๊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 บ หรืออีกแบบหนึ่งถอนตัวขึ้นแบบนี้ครับชิ่งเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องยาวมากนะครับก็ทอยลงน้ำไปเลยครับตัดแต่งตัวตะกั่วให้ทุ่นของเราเนี่ยเหลือประมาณสามข้อสี่นะหรือห้าข้อสี่ยังไม่ต้องใส่เหยื่อที่ตัวเบ็ดนะครับแล้วให้ตะขอเบ็ดนะครับมันลอยอยู่กลางน้ำแบบนี้สังเกตนะครับทุ่นของผมพ้นน้ำมาอยู่ที่ห้าข้อสี่ชั่งทุ่นนะครับได้ห้าข้อสี่แล้วเราจะตกเราต้องหาระดับน้ำในจุดที่เราจะตกเราจะตั้งให้ตัวทุ่นนะครับโผล่มาสามข้อสี่หรือหนึ่งข้อสี่การหาระดับน้ำนะเอาตัวยางลบนะครับมาเสียบเข้ากับตัวเบ็ดแบบนี้พูดตัว stopper ขึ้นให้ทุ่นมันขยับขึ้นไปนะครับทอยลงน้ำในจุดที่จะตกถ้ามันยังไม่ได้ครับนะนะครับก็ขยับ stopper ขึ้นลงไปเรื่อยๆครับและลองทอยดูครับจนกว่ามันจะได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับเมื่อกี้ผมชั่งทุ่นไว้ห้านะครับและตอนนี้ผมตั้งตกจริงนะครับทุ่นโผล่พ้นน้ำมานะครับอยู่ที่สามข้อสี่ครับและนี่คือการตั้งบาลานซ์แตะห้าตกสามครับที่ตัวเบ็ดกับตัวเหยื่อนะครับจะแตะที่พื้นดินพอดีนะครับและตัวตะกั่วนะครับจะลอยอยู่กลางน้ำนะครับและทุ่นเราเนี่ยนะครับจะโผล่ที่สามข้อสี่ครับอาการปลากินอย่างที่ผมบอกเลยนะครับมีคำถามนะครับสามารถคอมเมนต์นะครับสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาทำคลิปตอบให้นะครับ
ขอขอบคุณเหยื่อตกปลาและอุปกรณ์ตกปลาร้อยลี้เหยื่ออร่อยต้องร้อยลี้เหยื่อดีปลาชอบ